สวัสดีครับ สวัสดีสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้อยู่กับช่องเหมียวบาสพาเพลิน มื้อนี้ก็มาไถนาให้ลูกค้าเนาะครับเนาะ การสิปลูกของครับ เพิ่นสิหว่านกระเจี๊ยบ นี่ครับ นี่ก็ให้น้องเพิ่นขับครับ บรรยากาศเนาะครับเนาะ ทางนี้ก็ไถแล้ว แต่ดินเปียกแฮง ตรงนี้ก็ลูกค้าเพิ่นเป็นโคกหนองนา เพิ่นเฮ็ดโคกหนองนาเนาะครับเนาะ ตรงนี้เนาะ พาเบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะ บ่ค่อยได้มีเวลาถ่ายคลิปครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดโคกหนองนาครับ บรรยากาศเป็นตาอยู่ครับ โอ้ ไร่นาสวนผสม บรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับเด้อ ครับ โอ้ นี่ครับ ปลูกครับ มีต้นไม้หลายหลายอย่างนะครับเนาะ ครับ บรรยากาศ เลี้ยงปลา นี่ อันนี้เพิ่นเลี้ยงกบเนาะครับเนาะ พาเบิ่งกบครับ กบ โอ้ กบ ทางปู้นก็เป็นหนองเพื่อน ทางปู้นจะเป็นหนองรูปหัวใจนะครับ บรรยากาศ พามาเบิ่งเนาะ อันนี้เพิ่นก็เลี้ยงปลา โอ้ ครับ ครับ โอ้ สม ครับ มีสะพานข้ามนำครับ ย่างได้เด้อนี่ บ่หักครับ อันนี้ก็ผมขุดหว่างหน้าแล้งหว่างหนึ่งครับเนาะ ช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมาประมาณนี้ล่ะ บัว หนองรูปหัวใจครับ บรรยากาศครับเด้อ เป็นตาอยู่ครับแบบนี้ เลี้ยงปลา ปลูกผัก ปลูกบักม่วง ปลูกได้หลายอย่างครับ บรรยากาศ เงียบดี เหมาะกับการแบบว่าพักผ่อนเนาะ ผู้เพิ่นอยู่ไกลๆ จั่งซี้ เพิ่นกลับมาพักผ่อนจั่งซี้ ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดเนาะครับเนาะ บรรยากาศ นี่มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เพราะว่าเอารถมาไถให้ลูกค้าก็เลยขออนุญาตเพิ่นเข้ามาถ่ายเนาะครับเนาะ FC ทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศ คลิปก็บ่ค่อยได้ถ่ายปานใด บ่ค่อยมีเวลาจับโทรศัพท์เนาะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็งานเร่งครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องเหมียวบาสพาเพลินด้วยครับเด้อ พบกันคลิปต่อไปเนาะครับเนาะสิเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งครับ สวัสดีครับ